นายกรัฐมนตรีปฏิเสธพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่เบื้องหลังชูวิทย์โจมตีพรรคภูมิใจไทย ขณะเดียวกันยังไม่ได้ตัดสินใจจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อหรือไม่ พร้อมอารมณ์เสียหลังถูกสื่อจี้ถามประเด็นเลื่อนวันยุบสภาไปในวันเกิดค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม โดยมีรัฐมนตรีลาการประชุมทั้งสิ้น หก คน ประกอบด้วยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายสงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากนี้มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยมีประเด็นสำคัญคือเรื่องอนุมัติเริ่มจ่ายเงินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งของพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาตินั่นเอง ส่วนประเด็นเรื่องวันยุบสภานายธนกรวันบุญคนชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุถึงกระแสข่าวที่อาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ว่ามีความเป็นไปได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีส่วนที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์โจมตีพรรคภูมิใจไทยขอยืนยันว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงกรณีวันนี้ที่นายชูวิทย์เดินทางมาทำกิจกรรมเผารังหนูว่าบอกแล้วไม่ให้ราคาพร้อมย้ำว่าบอกมาตลอดว่ามีการเมืองอยู่เบื้องหลังและรู้ด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังและมั่นใจว่าเรื่องนี้จะไม่ทำให้พรรคเสียคะแนนนิยมแต่อย่างใด ทั้งนี้ในช่วงเที่ยงก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเสร็จสิ้นนายชูวิทย์ได้เดินทางมาที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แถลงโจมตีนโยบายกัญชาและการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มโดยนำนักเรียนมาจำนวนหกคนแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ตัดต้นกัญชาซึ่งนายชูวิทย์ยืนยันด้วยว่าไม่ได้คัดค้านนโยบายกัญชาแต่คัดค้านนโยบายกัญชาเสรีที่มีผลต่อเยาวชนและตำรวจก็ไม่ยอมจับเนื่องจากไม่มีการออกกฎหมายมาควบคุมแต่เป็นการลักไก่ด้วยการออกประกาศกระทรวงซึ่งไม่สามารถควบคุมได้อย่างรัดกุมส่วนที่กระทรวงคมนาคมเรียกร้องให้ตอบหนังสือกลับภายใน สิบห้า วันนายชูวิทย์ระบุว่าจะมอบข้อมูลให้คนที่ตนเองสงสัยได้อย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ได้มอบให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและนายกรัฐมนตรีไปแล้ว และหลังจากนี้จะตระเวนไปทั่วประเทศรวมทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้ข้อมูลแก่ประชาชนและให้ประชาชนตัดสินใจหากเห็นด้วยกับนโยบายกัญชาก็ให้เลือกพรรคภูมิใจไทยแต่หากไม่เห็นด้วยก็เลือกพรรคการเมืองอื่นอีกทั้งยังเรียกร้องให้นายอนุทินเปิดเผยว่าฝ่ายการเมืองที่อยู่เบื้องหลังตนเป็นใครอย่างเช่นที่ตนกล้าเปิดเผยรายชื่อนายเนวินชิดชอบที่อยู่เบื้องหลังนายอนุทิน ทั้งนี้ภายหลังประชุมเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวกับสื่อมวลชนตามปกติโดยระบุว่าได้มีการพูดคุยกับนายอนุทินตลอดพร้อมยืนยันว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้อยู่เบื้องหลังนายชูวิทย์ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเองเพราะบอกแล้วว่าวันนี้เป็นนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องรักษาความเป็นพรรคร่วมส่วนพรรคการเมืองก็ได้ให้นโยบายไปแล้วจะไม่ไปก้าวล่วงใครทั้งสิ้นเราต้องเป็นสุภาพบุรุษและทุกอย่างก็เป็นไปตามกติกาไม่ไปก้าวล่วงใครใครจะว่าอะไรก็เฉยๆถือเป็นเรื่องของการหาเสียงก็ว่ากันไปนอกจากนี้ยังย้ำด้วยว่าไม่ได้มีปัญหากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคุยกันตลอดเวลาส่วนที่มีการนำไปโยงการหาเสียงนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐป้อมเจ็ดร้อยใครจะเขียนก็เขียนไปให้กี่ร้อยก็ว่าไป นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์ยังระบุด้วยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะลงสมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่รวมถึงเรื่องการจับมือหลังเลือกตั้งก็ตอบแบบเป็นทางการว่าค่อยว่ากันไปหลังการเลือกตั้งหากพลเอกประวิตรจะไปจับมือกับพรรคอื่นก็เป็นสิทธิ์ของท่านเช่นกัน ก่อนจะมีการตอบโต้กับสื่อเล็กน้อยเมื่อถูกถามว่าจะเลื่อนวันยุบสภาไปเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมซึ่งตรงกับวันครบรอบวันเกิดนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีตอบว่าของขวัญของผมหรอคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาเอาผมออกไปก่อนย้ำว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนาเอาพรุ่งนี้ก็แล้วกันก่อนจะตัดบทว่าพอแล้วและเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันที
ก็มันวันเกิดผมไม่ใช่เหรอแล้วทำไมผมต้องต้องยุบวันเกิดผมล่ะ อะไรนะ อ๋อของขวัญของผมเพราะคนเขารังเกียจผมหรือไงยุบสภาผมออกไปจากวันเพราะว่ามันเกิดผมหรือไง แต่พูดหมายความอย่างนั้น เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละนะเธอจะรีบร้อนอะไรนักหนา เอาพรุ่งนี้ก็แล้วกัน